นี่ซีนสุดท้ายแล้วนะครับคุณน้อง แต่ลุคนี้คุณน้องนะครับ เลอค่าออร่าพุ่งมากๆเลยค่ะ จริงค่ะ
Confirm คิวนะจ๊ะ วันที่ สิบหก สัมภาษณ์รายการ สิบห้า ถ่าย magazine วันที่ สิบสี่ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ Free day จ้า Free day พรุ่งนี้มีงานเดินแบบนะ
เดินแบบแล้วไงอะคะ
ตามใจปากกันแบบเนี้ยหุ่นก็แผลกันพอดี
ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ พวกเรามีตัวช่วยสักอย่าง พวกเรามีตัวช่วยดีๆทำให้หุ่นยังเป๊ะ เหมือนบล็อกเอาไว้ไงเจ้
กินสิจ๊ะจะรออะไรล่ะ
โอ้โห นั่น enjoy กับใครเพื่อน นี่ เจ้เจ้รู้ไหมว่าแพนเนี่ยนะ ชอบออกกำลังกายควบคู่ไปกับการทาน ROSETTA ด้วยนะ มันทำให้ระบบเผาผลาญเนี่ยดีขึ้นมากๆ แล้วก็ขับเหงื่อได้ดีด้วย แล้วที่สำคัญนะ เวลาที่แพนจะเลือกทานอะไรเนี่ยจะต้องคัดแล้วคัดอีก คัดแล้วคัดอีก แล้วที่เด็ดที่สุดก็คือว่าเราไม่ต้องอดอาหารให้ทรมานร่างกายอีกด้วย ชอบมาก
เดี๋ยว ว่าแต่ปลอดภัยแน่นะ
โรเซตต้ามั่นใจได้เลย
เพราะ ROSETTA มีกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานรับรอง จี เอ็ม พี และ ไอ เอส โอ เครื่องมือการผลิตที่ทันสมัย ปลอดภัย ไร้สารอันตราย ที่สำคัญยังมีผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำปรึกษาด้วยนะ ว่าโรคประจำตัวต่างๆทานได้ไหม ROSETTA ผลิตจากสารสกัดคัดพิเศษ ทั้งนำเข้าจากต่างประเทศและในประเทศ ที่คัดสรรแต่สารสกัดดีๆมารวมไว้ในกล่องเดียว แผ่นมั่นใจ ROSETTA ช่วยกันได้ค่ะ ROSETTA ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ของแท้เฉพาะท่านที่มีบัตรสมาชิกเท่านั้น